อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในไลฟ์ครับหลังเอ่อเรียกว่าพักครึ่งนะฮะของเกมเชลซีกับเอเวอร์ตันก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ต้องบอกว่า แหม่ยิ้มได้นะฮะ สองศูนย์ เป็น สองศูนย์ ที่กดเข้าใส่ ทางเอเวอร์ตันด้วยนะครับ อ่า อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่าน เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ใครที่ดูไลฟ์อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน นะครับ ก็เป็นเกมที่ต้องใช้คำว่า แอบคิดเหมือนกันว่าเอเวอร์ตันมาสไตล์เดวิดมอยส์เหมือนเดิมเลย สไตล์กลัวเชลซี เล่นแบบหวั่นเชลซี เอ่อ เล่นเหมือนแบบ มีความหวั่นๆนะเอเวอร์ตันนี่เป็นทีมที่แบบ เล่นหวั่นๆเชลซีเป็นประจำอยู่แล้วแล้วไม่คิดตอนแรกผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่นแบบนั้นนะแต่สุดท้ายพอเล่นไปเล่นมาเป็นแบบเดิมเลย นะครับ แต่ว่าเชลซีเอาจริงเกมรับยังมียังมียังมีจุดที่หลวมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับอ่า นะอะโคพาเมอร์ทำประตูได้นะครับโคพาเมอร์ไม่ยิงมายิงในเกมกับเอเวอร์ตันแต่ก็ต้องชมลูกนี้ผมไม่ชมโคพาเมอร์นะผมชมมาโลกุสโต แม่งแทงบอลอย่างเทพมาโลกุสโตมาโลกุสโตยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเลยนะครับ อ่า วันนี้เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมเหตุผลทำไมทำไมมาโลกุสโตถึงเล่นดีทำไมนักเตะเชลซีถึงเล่นได้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงที่รอ เพื่อนๆเข้ามาได้ยินเสียงไหมฮะ แป๊บหนึ่งนะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ชัดไหมครับชัดไหม ถ้าเสียงชัดกดหนึ่งให้ทีนะครับเออ ได้ยินครับอ่าได้ยินครับอ่า บ้องหันษาใช้ไปแล้วครับบ้องหันษาใช้ไปแล้ว นะฮะ บ้องหันษาโดนไปแล้วครับก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะก็สวัสดีทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันนะฮะ ก็เดี๋ยวขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนขอบคุณทางลีโอครับลีโอรวมกันมันกว่าแล้วก็ขอบคุณโตโยต้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมใช้คำว่าตามคาดแล้วกันเพราะว่า เชลซีกดเข้าใส่เอเวอร์ตันตอนแรกเนี่ย เอาตรงเราคาดการณ์ว่า น่าจะน่าจะยิงเอเวอร์ตันยากหรือเปล่าเป็นห่วงแต่ อด ไม่คิดไม่ได้ว่าสถิติที่ผ่านมาเวลาเราเจอเอเวอร์ตันเนี่ย เอเวอร์ตันมักโดนเชลซีกดอยู่เป็นประจำต้องใช้คำนี้ เอเวอร์ตันโดนเชลซีกดอยู่เป็นประจำ นะฮะแล้วก็สาเหตุที่กุสโต้เล่นได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันเป็นบอลเกมบุกเมื่อไหร่ที่เป็นบอลเกมบุกกุสโต้ กับเจมส์จะเล่นได้ นะครับกุสโต้กับเจมส์จะเล่นได้นะครับ สังเกตดีๆกุสโต้กับเจมจะเล่นได้เล่นดีเลยนะครับ จุดหนึ่งผมว่านะ เราครองบอลเยอะกว่าแล้วก็วันนี้ดูเล่นตัวใหญ่กว่าเอเวอร์ตันซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเราควรจะต้องเล่นตัวใหญ่กว่าเอเวอร์ตัน นะครับ เอ่อที่เหลือเนี่ยนะครับแจ็คกิริชมีความอันตรายซึ่งเอาจริงแจ็คกิริชก็โฉบไปโฉบมามีบอลสวนอันตรายทั้งจากฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเยอะ นะครับอาฝากเพื่อนๆเข้ามาแล้วกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ กดไลค์ให้หน่อยสักสองร้อยให้ได้นะครับสักสองร้อยไลค์หรือว่าใครอยาก donate อยากสนับสนุนช่อง Super Sticker Super Chat Super Thanks เป็นค่ากาแฟได้นะฮะขอบคุณลีโอรวมกันมันกว่าแล้วก็ขอบคุณ Toyota Hilux Travo ด้วยเอ่อ หนึ่งศูนย์ ขอบคุณคุณปลาด้วย นะฮะหนึ่งศูนย์คือจังหวะกุสโต้แทงสวยลูกนี้ให้เครดิตกุสโต้เต็มๆนะครับใครเห็นด้วยกดหนึ่งลูกนี้กุสโต้ทำได้ดีครับเอ่อเราต้องยอมรับหนึ่งว่ากุสโต้เป็นแบ็คที่ชอบเกมบุกถามว่าวันนี้กุสโต้โดนขอบคุณคุณพัตเตอร์ด้วยนะครับ ถามว่าวันนี้เราโดนเจาะริมเส้นไหมเราโดนเจาะแล้วมีหลายครั้งที่เรามีโอกาสเสียประตูด้วยซ้ำเอาจริงเพื่อนๆลองไปย้อนดูมันมีจังหวะที่ คูคูเรย่าก็เกือบโดนหลุดตำแหน่งเหมือนกันแต่จุดหนึ่งคือเขาไม่เฉียบขาดพอเขาไม่เฉียบขาดพอแล้วก็บางจังหวะเราน่าโดนนะใครคิดเหมือนกันบ้างอันนี้เราพูดตรงๆบางจังหวะเราน่าโดนคูคูเรย่าโดนจ่ายตัดหลังแต่ไอ้เจคโอไบรอันเปิดไม่ดีเอเวอร์ตันเปิดแล้วข้ามไปข้ามมาสไลด์วุดวัดวุดวับอะไรเงี้ยนะครับที่เหลือผมว่า ผมว่าเราดูค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะโอเคอ่ะอืม ค่อนข้างจะโอเคอ่ะค่อนข้างจะโอเคกับเกมบุกนะฮะค่อนข้างจะโอเคกับกับคือเกมรุกอ่ะ เอ่อเชื่อใจได้อยู่แล้ว เกมรุกเชื่อใจได้อยู่แล้วครับขอบคุณฟักทองด้วย
เชื่อใจได้
นะฮะ ขอบคุณออฟฟุตบอลด้วย ที่เหลือมีเอนโซจ่ายบอลผิดพลาดอยู่บ้าง นะครับแล้วก็จริงๆตอนที่นำหนึ่งศูนย์เนี่ยเราเกือบได้ สองศูนย์ หลายครั้งจากกานาโชกานาโชมีเลี้ยงแตะตัดตัด ตัดเขาจ่ายบอลพลาดแล้วเราตัดได้แต่ยิงออกลูกนี้ก็น่าเสียดายที่เอาจริงก็ต้องก็ต้องต้องตำหนินิดหน่อยตรงที่กานาโชลูกนี้ไม่น่ายิงออก น่าจะทำได้ดีกว่านี้ ที่เหลือเนี่ยโดยภาพรวมใน สี่สิบห้า นาทีแรก ถามว่าทำไมเรานำเอเวอร์ตันได้ทำไมแฟนเชลซีดูบอลแล้วสบายใจ ข้อแรกหนึ่งเชลซีดูเล่นตัวใหญ่แต่ไม่ได้ตัวใหญ่แบบตบเด็กอะ่ะไม่ได้เล่นเหมือนแบบเราเล่นในบ้านเจอ เอฟ ซี โนอา อะไรแบบนี้นึกออกไหมฮะ ขอบคุณคุณเจเรมี่ด้วยนะฮะสำหรับของขวัญ เราเล่นแค่มีความรู้สึกว่า บอลเกมบุกเรามีความตัวใหญ่ นะครับบอลเกมบุกเรามีความตัวใหญ่แต่พอบอลเกมรับเรายังมีความผิดพลาดแล้วหลายจังหวะเราไม่เสียประตู วันนี้ถามว่าทำไมเราเล่นเกมบุกแล้วเราดูตัวใหญ่ หนึ่ง ผมว่าทั้งมาโลกุสโตทั้งริชเจมมันเล่นได้เว้ยมาโลกุสโตริชเจมเนี่ยผมว่าจะเหมาะกับการเล่นตรงกลางก็ต่อเมื่อ <coughs> เชลซีบุกเข้าใส่ถ้าเชลซีเล่นในบ้านแล้วบุกเข้าใส่เอเวอร์ตันบุกเข้าใส่ฟูแล่มบุกเข้าใส่นอริชบุกเข้าใส่คาร์ดิฟสมมตินะเราเจออย่างเงี้ย เกมแบบเนี้ยเราใช้ริชเจมในการเคลื่อนที่ออกบอลได้ริชเจมจะเป็นตัวแก้ปัญหาในการที่บอลมันติดติดขัดขัดเพราะอะไรฮะเกมแบบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องมีไกเซโด เราไม่จำเป็นต้องมีมอยเซสไกเซโดช่วยได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเจอทีมประเภทที่บุกเข้าใส่หรือบอลสวนกลับกลางแน่นๆวันนี้คีนันดูสบริรอเจ็บด้วยอิลิมาดิยายมีหายจากเกมไปเพราะฉะนั้น พอไม่ได้โดนเจาะตรงกลางนะครับ พอไม่ได้โดนเจาะตรงกลางปั๊บเนี่ยการไม่มีไคเซโดเกมนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ขณะเดียวกัน จริงๆตอนบอลนำหนึ่งศูนย์เนี่ยเราก็พร้อมโดนได้จริงๆมีหลายจังหวะเพื่อนๆสังเกตดีๆใครคิดเหมือนกันนะครับ มีหลายจังหวะที่ ที่ดูเหมือนว่าเราจะค่อนข้างจะมีเกมรับยังดูหลวมๆมีจังหวะเหมือนจะเสียประตูใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งให้ที นะฮะเหมือนเหมือนจะมีหลวมๆแล้วก็ เสียงภาคก็เป็นเต้กับต้องกันเป็นคนภาคอืม ถามว่าเกมกุสโตจะดีขอบคุณคุณวิลสันด้วยนะครับซานเชสนี่มาไกลจากตัวที่คนไม่ชอบที่สุด ก็ปีหน้าได้เบียดกับไมค์เพนเดอร์นะครับแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ วงในบอกแล้วฮะไมค์เพนเดอร์มาแน่นอนนะฮะเอ่อเกือบโดนเสมอหลายครั้งเกือบโดนหนึ่งหนึ่งมีใครเห็นบ้างตอนที่เขาเจาะด้านข้างทางคูคูริยาวันนี้คูคูริยา เหมือนมีรูมีช่องแต่ถามว่าลูกเคี้ยวคูคูริยาอะไรยังดีอยู่แต่หลายช็อตยังมีรูมีช่องที่ให้เขา cross บอลจากด้านข้างสังเกตดีๆนะฮะคือเมื่อไหร่ที่เชลซีเล่นเกมบุกผมบอกเพื่อนๆอย่างนี้เมื่อไหร่ที่เชลซีบุกเข้าใส่คู่แข่งเหมือนเจอ เอฟ ซี โนอาเหมือนเจอ ลีเกียวอร์ซอที่บอลต้องบุกใส่หรือตัวใหญ่กว่าเขาอะนักเตะอย่างกุสโตอย่างเจมส์ จะมีความชื่นชอบเกมแบบนี้ครับเพราะว่าอย่าลืมว่ามาโลกุสโตเป็นแบ็คที่เขาเก่งอะไรเก่งเรื่องบอลบุกพาบอลไปเลี้ยงบอลไป เขาถนัดเรื่องนี้นะฮะเขาถนัดเรื่องนี้ นะครับที่เหลือเนี่ยนะครับก็จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกสบายใจอันนี้พูดตรงๆต้องชมด้วยว่า เรามาได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ ในช่วงท้ายครึ่งแรกซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับสำหรับผม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะอะไรครับ เพราะว่าการได้ประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ไอ้ สองศูนย์ ในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยมันทำให้สถานการณ์กลับมายากเอเวอร์ตันผมบอกเลย เรานำแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับเพื่อนๆ ครึ่งหลังมีโอกาสโดนครับแต่พอได้ สองศูนย์ ในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยโอกาสได้สามคะแนนสูงมาก นะครับ เอ่อนอกจากมึงจะแบบ มึงจะประมาทแล้วมึงมาเสียประตูในช่วงต้นครึ่งหลังที่เหลือผมว่าไม่น่ามีอะไร นะดูดหยิดว่าดูกุสโตยิงไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าเกิดจากปัญหาอะไร นะแต่ผมดูไม่ได้ผ่าน โมโนนะ ผมผ่าน เอ เอส Play นะครับ ครึ่งแรกพวกพี่ๆดูจากไหนกันครับดูผ่าน เอ เอส Play นะครับ ผมขออนุญาตไม่โฆษณาแล้วกันไม่ไม่ได้โฆษณาขนาดนั้นแต่ดูผ่านแอป เอ เอส Play ครับ อ่าบอกแค่นี้นะครับผมไม่เคยดูผ่านแอปของโมโนเลยนะครับ เอ่อใช่ ต้องดูผ่าน เอ เอส Play ครับ เอ่อสำคัญนะครับประตู สองศูนย์ เป็นประตูที่สำคัญมากๆผมบอกเลย สองศูนย์ มันทำให้เชลซีโอกาสได้สามคะแนนสูงมากจริงๆมันเป็นเกมที่เราควรจะได้ นะครับอ่าคือไม่ไม่อยู่ บี จี นี่แหละคุณสุรชัยเพราะว่าผมจะมาไลฟ์กับเพื่อนๆนี่แหละ ผมไม่ได้อยู่ บี จี เพราะอยากมาไลฟ์พักครึ่งเอาจริงช่วงหลังผมไม่ค่อยได้ไลฟ์พักครึ่งเลย นะครับ อืม นะใครอยาก donate สนับสนุนช่องครับ Super Sticker Super Chat Super Thanks ได้เออย้ำนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆพร้อมกันนะฮะ ฟังพร้อมกันนะฮะกดหนึ่งให้ที เดี๋ยวเราจะจัดอีเวนต์เกมนิวคาสเซิลเชลซีนะครับโดยลีโอนะครับอันนี้บอกกันเกริ่นไว้ก่อนส่วนเรื่องสถานที่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะฮะรอแป๊บหนึ่งใครว่างเดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวผมรายงานให้ทราบใน Blues Today แหละ เดี๋ยวไปดูบอลด้วยกันเชียร์เชียร์นิวคาสเซิลเชลซีตอนแรกจะเป็นนิวคาสเซิลไอ้เชลซีเอเวอร์ตันนี่แหละ แต่ปรากฏติดภารกิจติดนู่นติดนี่ นะครับอ่า อ่าเพื่อนๆบอกว่าอย่าพลาดเชลซีใช่ไหมฮะเดี๋ยวเกมคาร์ดิฟเชลซีในคาราบาวครับ บี จี Sport ถ่ายผมภาคนะครับผมภาคเออผมภาคผ่าน บี จี Sport เต้กับต้องภาคผ่านโมโนเห็นว่าอย่างนั้นนะฮะคิดว่าอย่างนั้น นะฮะบีกินจะโดนนะครับใช่ครับผมบอกเลยบ้านนิวคาสเซิลเชลซีไม่ง่าย ถ้าได้หนึ่งแต้มสำหรับผมผมพอใจ นะครับเอ่อกลัวอินดี้ครึ่งหลัง ผมว่าอาจจะมีบ้างครับคุณเด่นศักดิ์ผมว่าแกอาจจะเปลี่ยนนาทีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะเป็นเอสเตวาลเอสเตวาลได้เล่นแน่นอน ปีนี้ YouTube แจ้งว่าดูพี่ปาล์มไปแล้วเกือบสามร้อยห้าสิบคลิปขอบคุณมากคุณอนุชา เอ่อ เอสเตวาลมาแน่แต่อย่างหนึ่งที่ผมขอนะเกมมันจะกลับมาสูสีคืออะไรรู้ไหมฮะมึงอย่าเสือกเปลี่ยนโฟฟาน่าออกแล้วเอาโทซินเฮียอะไรลงมานะ อย่าเสือกเด็ดขาดนะครับผมบอกเลยเพราะอะไรนะฮะเชฟเกมรับที่แม่งยืนดีๆเนี่ยคือถ้ามึงจะเปลี่ยนโฟฟาน่าออกมึงเปลี่ยนนาทีแปดสิบ ใครยิงบ้างนะฮะกุสโต้ นะครับ กุสโต้ อ่า กับโคพาเมอร์ครับโคพาเมอร์ยิง ใต้โต๊ะข้างหลังนึกว่าทุเรียนใช่ทุเรียนของเล่นลูกผมนี่ไง นี่ทุเรียนเวลาพ่อมันหลับไม่ตื่นก็ปาใส่หัวกระบาลพ่อมันนะฮะมหาเทพ โทสินยาเด็ดขาดคือถามว่าลงมาเนี่ยมึงต้องเกมขาด สามศูนย์ แล้วอะ สำคัญมากนะครับเออ วันนี้สังเกตดีๆว่าริสเจมกับมาโลกุสโตเล่นได้ นะฮะนี่ เจ็บตาโดนหัวกระบาลเนี่ยเจ็บของเล่น มีเลโก้ใหม่หรือยังครับมีแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ สั่งไปแล้วครับอืม อ่านี่แหละเพื่อนๆ donate มาก็ไปซื้อเลโก้นี่แหละ พี่ปาล์มได้พากย์เชลซีบ้างไหมครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพากย์คาร์ดิฟเชลซีในคาราบาวครับนะฮะอืม นักเตะแอฟริกันไปทีมชาติกันแล้วเหรอครับนี่แหละ เริ่มไปแล้ววันที่สิบ สิบห้าเนี่ยแหละไปกันแล้วครับเริ่มแล้ว เนี่ยจบสัปดาห์นี้จะไปกันแล้วครับ เอบิโมอามัดอะไรเช็คดีๆนะครับเออ นะฮะรวยจังครับแค่ทุเรียนเนี่ยนะ นะฮะทุเรียนเนี่ยนะฮะอืม ไอ้เหี้ยทุเรียนอะไรสามสี่ร้อยเนี่ยนะครับอืม เอ่อ โทซินมาเรียกค่าตัวเพื่อแลกกับเอนดริกหรือเปล่าไม่น่าใช่ฮะ อ่าผมไม่ได้ดูผ่านแอปโมโนครับดูผ่าน เอ เอส นะครับเออ ทุเรียนหมอนข้างถูกต้อง เสียดายดีแลบไม่น่าเจ็บเกมแบบนี้เหมาะมากใช่ดวงมันแตกครับเรียมดีแลบอะนะครับ ลูกกานาโชเสียดายใช่ลูกกานาโชอะ เสียดายจังหวะไต่หลบอะผมว่าทำได้ดีแล้วเพียงแต่ว่าแม่งรู้สึกแบบเหมือนมันไม่ละเอียดว่ะลูกนั้นอะ โอ้โหถ้าจบ สองสอง ด่าพ่อครับโซแมสสรุปเรื่องสปอนเซอร์คาดอกให้ฟังหน่อยครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวรอช่วงท้ายแล้วกันก็ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้มีสปอนคาดอก ลูกกานาโชเสียดาย <laughs> ต่อให้นำแปดศูนย์เอ้ยนำแปดศูนย์ให้มันลงเหอะให้มันเล่นบ้าง เออ คือเดี๋ยวเดี๋ยว ดี เอ็ม บอกมาริสก้าก่อนเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนตัว <coughs> ครึ่งหลังถ้าต้นครึ่งหลังถ้าเราได้ประตูนำ สามศูนย์ คือจบเกมครับเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่น่าพอใจนะเกมรุกตามมาตรฐานเกมรับอาจจะมีหลุดๆบ้างนะครับอืม อ่ารอประตูจากกานาโชนะครับ เอฟ เอ ครับเราเจอชาวตันนะครับจับสลากแล้วก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เหมือนกัน อ่าวันนี้กานาโชไม่ได้ขี้เหร่ใช่ครับกานาโชไม่ได้ขี้เหร่ ในบรรดาปีกทั้งหมดกานาโชถ้าไม่นับเอสเตวาลเนโตอ่ะถ้าเทียบกับกิตเทนหรือไทริกจอชหรือนักเตะที่ย้ายมาใหม่กานาโชเป็นตัวที่ดูเสถียรที่สุดแล้วนะครับ เออ พี่ปาล์มคิดว่าจะจบที่สกอร์เท่าไหร่ครับผมว่าจะมีเพิ่มนะ อาจจะจบ สามศูนย์ ได้นะต้องดูครับถ้าถ้าโมเมนตัมเชลซีเล่นแบบนี้มีโอกาส สามศูนย์ ได้เพียงแต่ว่าเชลซีจะปิดเกมได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง นะครับ เมื่อกี้มีคนถามหาเลโก้ใช่ไหมนี่ไง ไนกี้ดัง นะครับแต่ข้างหลังมีอีกเยอะนะ ใช้ได้นะวันนี้แค่เสียดายใช่แต่จริงๆตามหลักเจอเอเวอร์ตันอ่ะเราต้อนเอเวอร์ตันอยู่แล้วครับ เราต้อนเอเวอร์ตันอยู่แล้วเอเวอร์ตันไปหาดูสถิติเพื่อนๆเดวิดมอยส์เนี่ยไม่ได้แค่คุมเอเวอร์ตันนะตอนคุมเวสต์แฮมแม่งมีสถิติในการแพ้ทีม top six มากที่สุดนะเว้ย เอเวอร์ตันน่ะ นะครับอ่ะบอลมาแล้วนะครับขออย่างเดียวอย่าผ่อนเกมให้เอเวอร์ตันบุก เพราะเมื่อไหร่ถ้าเอเวอร์ตันได้ สองหนึ่งเชลซีแม่งเหมือนเดิมสั่นเป็นเครื่องดีเซลแน่นอน นะครับขอ สามศูนย์ สามศูนย์ จบหรือ สองศูนย์ แล้วเล่นแบบโมเมนตัมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามไลฟ์หลังเกมนะเพื่อนๆใครรอดูไลฟ์หลังเกมอยู่กดหนึ่งให้ทีนะเดี๋ยวเรามาเจอกัน อืมนะครับผมไม่ได้ดูผ่านแอปโมโนนะครับผมดูผ่าน เอ เอส นะครับใช่อย่าเล่นรอโดนเล่นไม่ต้องบุกมากแต่ครองเกมคำว่าเล่นตัวใหญ่ไม่จำเป็นต้องยิงก็ได้ครับครองเกมไว้เก็บบอลไว้กับตัวเล่นแล้วรู้สึกแฟนบอลดูแล้วปลอดภัยนั่นคือเล่นตัวใหญ่ที่ผมบอกแล้วเดี๋ยวมาเจอไลฟ์หลังเกมขอบคุณลีโอรวมกันมันกว่านะครับแล้วก็ Toyota Hilux Travel ด้วยเดี๋ยวช่วงนี้ลาไปก่อนไปดูบอลกันต่อครึ่งหลังนะทีวีอยู่ข้างนอกเดี๋ยวไปดูข้างนอกนะฮะอ่ะช่วงนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ